สวัสดีค่ะทุกคนหมอโบ๊ทจากนิติพลคลินิกวันนี้นะคะ หมอก็จะมาเล่าเรื่องโบท็อกซ์นะคะ ที่หลายคนคุ้นเคยนะคะ ว่าช่วยลดริ้วรอยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาก็ยังมีอีกความสามารถที่น่าทึ่งมากๆนะคะ นั่นก็คือการช่วยยกกระชับใบหน้าที่เราเรียกกันเก๋ๆว่าโบลิฟค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาที่เรายิ้มขมวดคิ้ว เลิกคิ้ว กล้ามเนื้อบนหน้าของเราก็จะหดตัว พอนานวันเข้าการหดตัวซ้ำๆนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เกิดริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยย่นหน้าผากตีนกา หรือรอยขมวดคิ้ว เจ้าโบท็อกซ์เนี่ยเก่งตรงที่เขาจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่หดตัวพวกนี้นะคะ คลายตัว ผิวเราก็จะกลับมาเรียบเนียนสดใสขึ้นค่ะ ทีนี้มาถึงโบลิฟนะคะ ลองนึกภาพนะคะ ถ้าหน้าเราเป็นเหมือนบ้านที่มีเสาค้ำยันอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าแรงเสาเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะคะ บางเสาก็จะดึงให้บ้านของเราเอียงได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยโบลิฟก็จะเหมือนการเข้าไปปรับสมดุลนะคะ เสาพวกนี้ก็คือค้ำยันไว้นะคะ เราก็จะฉีดโบท็อกซ์แบบ micro drop นะคะ กระจายปรับผิวให้มันยกขึ้นนะคะ แล้วก็เน้นกรอบหน้านะคะช่วยเรื่องของจุดที่หย่อนคล้อยเนี่ยปรับให้มันสมดุลมากขึ้นนะคะ พวกกรอบหน้าพวกนี้ก็จะกระชับขึ้นเลยนะคะ หน้าเราก็จะดูอ่อนเยาว์แล้วก็สดใสขึ้นค่ะ แล้วแบบไหนเหมาะกับเราง่ายๆค่ะ ถ้ายังมีริ้วรอยหน้าผากหางตาหว่างคิ้ว ควรฉีดลดริ้วรอยก่อน อาจจะใช้ที่ 50-100 ยูนิต แล้วถ้าจัดการริ้วรอยเรียบแล้ว ก็มาทำโบลิฟยกกระชับหน้าให้ดูเด็ก ใช้ประมาณ 50 ยูนิต ถ้าอยากยกกระชับคอด้วยก็อาจจะใช้ 100 ยูนิตค่ะสำคัญนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อแค่ข้อมูลที่เล่าต่อๆกันมา หรือข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เพราะหน้าของเรามีแค่หน้าเดียว ควรปรึกษาคุณหมอจริงๆเท่านั้นค่ะ หมอให้ทุกคนสวยสดใสอ่อนเยาว์ไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ